สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้จะชวนผู้ชมมาติดตามนะคะกับบุคลิกของคนที่บอกว่าติดโซเชียลมากเกินไปแบบไหนล่ะถึงเรียกว่าติดโซเชียลมากเกินไปและหากว่าเข้าข่ายแล้วจะมีวิธีในการดูแลตัวเองอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้พูดคุยกันค่ะกับทางด้านของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รณชัยคงสกนธ์ค่ะจิตแพทย์และที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Bangkok Mental Health Hospital ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ
ค่ะต้องบอกว่าในโลกปัจจุบันคนเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากค่ะคุณหมอการติดโซเชียลมันเป็นยังไงคะ
ประเด็นเรื่องของการติดโซเชียลมีเดียนี่นะครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่ากระทบการใช้ชีวิตของคนที่ติดแค่ไหนอย่างไร ส่วนตัวนะออกความเห็นอย่างนี้ได้ไหมครับว่า
อืม
ปัจจุบันนี้ โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อชีวิตเราแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้จักโซเชียลมีเดียเลยนะครับก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าจะใช้ชีวิตในปัจจุบันที่ลำบากขึ้น
ค่ะ อืม
ต้องใช้โซเชียลมีเดียมาช่วยตั้งแต่หนึ่งนะ
ค่ะ
เดินทางเราจะไปที่นี่นี่นะครับเปรียบเทียบไปอีกที่นี่นะครับจะไปอย่างไร
อา ค่ะ
กระทั่งลูกๆหลานๆเราเขาเรียนหนังสือนี่นะครับยังต้องผ่านโซเชียลมีเดียเลยฉะนั้นโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลกับเราอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมนี้ต้องบอกคุณแอนนะครับว่าโซเชียลมีเดียมีความจำเป็น
อืมค่ะ
คราวนี้คุณแอนถามผมว่าแล้วโซเชียลมีเดียนะครับมีผลข้างเคียงไหม
อา
เพราะทุกอย่างมันมีทั้ง2ด้าน
ค่ะ
ถูกไหมครับหนึ่งฮะก็ต้องเรื่องของคอนเทนต์นี่นะครับมันสามารถจะใส่เข้ามาเนี่ยจนกระทั่งคนที่ไปดูมันเนี่ยนะฮะถูกชักจูงบางคนอินมากเลยนะครับนะเราเจอแล้วนะครับโซเชียลมีเดียถูกใช้ในทางที่มันผิดๆนะครับบางทีนะครับดูโซเชียลมีเดียมากๆนะครับมันจะแทรกเข้ามาเลยนะครับโฆษณาทั้งหลายซึ่งตรงนี้ถ้ามันเสียเล็กเสียน้อยคงไม่ได้มีปัญหาแต่บางคนเสียมากจนเกินเหตุฮะ
อา อืม อือฮึ
ในเชิงจิตแพทย์เนี่ยนะครับแล้วใครสักคนนึงติดโซเชียลมีเดียมากๆนี่นะครับ
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นโรคไหม
ค่ะ
ผมต้องตอบเลยนะครับว่าถ้าเขาติดจนกระทั่งเขาเนี่ยนะฮะกระทบต่อการใช้ชีวิตนี่นะครับ
อืม
ถือว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นแง่จิตเวชเรานะเราก็จะมีคำคำหนึ่ง addiction
อืม
addiction ก็คือการเสพติดฮะ
ค่ะ
เสพติดนี่ความหมายคืออย่างเงี้ยเราคงรู้จักพวกสารเสพติดทั้งหลาย พอเราใช้สารเหล่านี้แล้วมันจะทำให้สมองเราเนี่ยฮะเกิดการเรียนรู้เกิดความสุขกับการใช้สารนั้น
ค่ะ
แล้วพอเราหยุดใช้สารนั้น
อืม
เราจะเกิดอาการ
หงุดหงิด
ลงแดง ขาดยา
อาๆ
หงุดหงิด
ค่ะๆอืม
อยู่ไม่ได้ ถ้าท่านใช้โซเชียลมีเดียนี่นะครับนะ
ค่ะ
คอยที่จะกระตุ้นตัวเองนี่นะครับ ท่านนะมีโอกาสคล้ายๆกับสารเสพติดเช่นกัน
อืม
โซเชียลมีเดียนี่นะครับมันจะก่อให้เกิดการรับรู้ขึ้นสมองฮะ
ค่ะ อืม
แล้วสิ่งที่รับรู้นี่ครับถ้าตัวเขาเองเนี่ยดูแล้วมีความสุขนี่นะครับมันจะไปกระตุ้น สารเคมีสมองตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าโดพามีน
ค่ะ
โดพามีนในสมองเป็นสารรับรู้เกี่ยวกับความสุขฮะ
อืม
สารเสพติดทั้งหลายเนี่ยออกฤทธิ์ที่ตรงนั้นเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียเล่นไปแล้วนี่นะครับมันเล่นซ้ำๆเนี่ยเหมือนคนใช้ยาเสพติดซ้ำๆเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะกระตุ้นให้สมองรับรู้เลยว่าสารตัวนี้จะหลั่งออกมาแล้วมีความสุขเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือเมื่อไหร่ล่ะฮะเมื่อไหร่หยุดเล่นสิฮะสารตัวนี้ฮะ
ค่ะ มันหายไป
มันหายไปฮะมันจะกระตุ้นเลยฮะเกิดความอยากที่จะไปเล่นทีนี้ถ้าเล่นนะฮะมันติดเยอะนี่นะครับทำไงล่ะครับคราวนี้
อืม อืม
หน้าที่การงานจะไปทำไหมเนี่ยแล้วตอนทำงานนี่นะครับก็มานั่งกดโซเชียลมีเดียนี่นะครับเจ้านายจะว่ายังไง
แอบเล่น <chuckles> ค่ะ
โดยเฉพาะนักเรียนก็ทำให้เสียการเรียนเพราะฉะนั้นนั่นคือคำว่า
ค่ะ
addiction ที่จะเกิดขึ้น
อือฮึ
ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ครับถ้าถึงจุดนั้นนะครับก็ต้องเข้ามาสู่กระบวนการรักษา
โอ
หนักนะครับหนักนะครับถ้าพอพูดอย่างนี้แล้วตกใจเนาะโอ้ยโซเชียลมีเดียก็เป็นลักษณะเทคโนโลยีไหนทำไมต้องจับฉันมารักษาอันนั้นคือปัญหาจริงๆฮะ
้ ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อือฮึ
ลองดูดีๆนะบางคนเล่นเกมนะครับ
ค่ะ
ไม่กินไม่นอนนี่นะครับเล่นเกม48ชั่วโมงเลยนะครับเพราะมันเล่นไปจะกระตุ้นนี่ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
มี
ตายเป็นข่าวก็มี
ค่ะ
นี่คือความที่มันติด
อืม
นะครับแล้วสนุกกับมัน
ค่ะ
ฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราต้องจัดนะฮะกระบวนการให้ตัวเองใช้ประโยชน์ในจุดที่พอเหมาะ
อืม อืม ค่ะ
เมื่อไหร่ล้ำเส้น
อืม
ต้องรู้ตัวครับ
ค่ะเหมือนที่คุณหมอบอกมาว่าโซเชียลมีเดียมันมีประโยชน์สำหรับเราจริงเพียงแต่ว่าหลายคนก็ต้องสังเกตตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดเล่นหรือต้องหยุดมันเพื่อไปทำงานอื่นๆเนี่ยเราหงุดหงิดหรือเปล่าเริ่มมีอาการอึดอัดลงแดงหรือเปล่านะคะนั่นคือเข้าข่ายแล้วว่าคุณเริ่มละติดสารเสพติดก็คือโซเชียลมีเดียนั่นแหละนะคะแต่ทีนี้ในสารเสพติดเขาก็บอกว่าก็ต้องมียาถอน
ครับ ครับ
แล้วแบบนี้มียาถอนไหมคะ <laughs> ถอนออกมายังไงถอนตัวออกมายังไงคะคุณหมอ
<laughs> ตอบตรงๆเลยนะฮะยาถอนในแง่โซเชียลมีเดียไม่มีแน่นอนฮะไม่มีแน่นอนนะฮะในแง่ของยานะครับนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นวิธีการรักษาของจิตแพทย์เรามีกระบวนการใช้ยาแน่แต่ไม่ใช่ยาถอน
ค่ะ อืม
นะเพราะโซเชียลมีเดียไม่เหมือนยาสารเสพติดที่สามารถจะใช้นะฮะยาถอนที่มาลดซึ่ง
ความอยากนะคะ
ฤทธิ์ของยาเสพติดนะครับแล้วเราคงไม่มีนะครับแต่ว่าเรามียาที่จะนะฮะช่วยลดซึ่งการย้ำทำ นะครับย้ำคิดนะครับเรามียากลุ่มนี้ในการจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ circuit คือวงจรในสมองเนี่ยทำงานให้มันหมุนช้าลง หมุนช้าลงพอหมุนช้าลงนะครับการจะไปย้ำคิดย้ำที่จะเล่นนี่นะครับไม่สามารถเบาลงได้
อ๋อ อืม
เพราะบางคนหงุดหงิดถึงขั้นเครียดเลยนะฮะ
อันนี้ต้องเป็นคนที่แบบมีอาการมากๆนะคะถึงเริ่มใช้ยา
มากๆครับ มากๆครับ
แต่ถ้าเราเริ่มสังเกตตัวเองว่าเอยเราเริ่มหงุดหงิดบ้างแล้วนะแต่เรายังพอหยุดกับมันได้อย่างเงี้ยเราต้องปรับตัวเองยังไง
ดีมากเลยครับคุณแอนอันนี้แนะนำเลยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าไม่รุนแรงนะครับเราไม่ใช้ยาฮะ
ค่ะ
เราใช้คำว่าพฤติกรรมบำบัด
อืม
พฤติกรรมบำบัดฮะซึ่งพฤติกรรมบำบัดนี้อะ
หักดิบตัวเอง หักดิบตัวเองฝืนตัวเองเนี่ยเหรอคะ
หักดิบคงไม่ใช่ฮะเพราะหักดิบมันก็เกิดอาการอย่างที่ว่าเนาะคุณแอนนะเราก็จะมีคล้ายๆกับพฤติกรรมบำบัดในการที่จะมีใช้การปรับ
ค่ะ อืม
พฤติกรรม อย่างเช่นว่าจัดเวลาถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
บางครั้งเราบอกกับเด็กเลยว่าได้เลยนะถ้าลูกไปเรียนหนังสือนะแล้วให้เวลาเล่นนี่นะช่วงนี้นะถึงตอนนี้นะ นะแล้วช่วงเวลานี้นะขอเก็บไว้ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วถึงเวลานี้ก็เล่นแล้วเมื่อไหร่นะทำการบ้านตรงนี้เสร็จนะให้เวลา1ชั่วโมงเต็มที่เลยืไม่มียุ่งเลยเด็กก็เริ่มปรับพฤติกรรมได้
อ ม ค่ะ
แล้วรู้เลยว่าช่วงเวลาไหนต้องทำอะไรให้ถูกต้องเหมือนกับผู้ใหญ่ฮะผู้ใหญ่ก็ต้องรู้ว่านะช่วงเวลาไหนควรจะจัดให้ตัวเองเพราะบางครั้งเขามีความสุขจนกระทั่งลืม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมีการจัดพฤติกรรมบำบัดให้
อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าพฤติกรรมบำบัด
ค่ะ
สุดท้ายเรามีคำว่าปรับสิ่งแวดล้อมฮะ
อืม
สิ่งแวดล้อมสำคัญฮะซึ่งเราสามารถจัดสิ่งแวดล้อมได้ เช่นนะครับเราจัดกิจกรรมที่มันห่างออกจากโซเชียลมีเดีย นึกภาพสิครับผมมักจะแนะนำให้เสมอเลยที่มัน
ค่ะ
ติดมากๆนะครับนะโอ้ดีนี่ครับเสาร์อาทิตย์นี้ลองพาครอบครัวไปพัทยา
อ้อ
แหมมันนั่งกดอยู่ชายหาดนี่นะผมคิดว่าคงน้อยลงนะครับนะแล้วระหว่างกินข้าวนะแก่ครอบครัวนะครับมันนั่งกดอีกก็คงแปลกนะครับฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้จะทำให้เราถอยออก
<chuckles> ค่ะ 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 เออจริง
ได้พอสมควรไม่ใช่ปล่อยแต่อยู่ในบ้านถูกไหม
อืม
นะฮะแหมสามีก็ทำแต่งาน
เดิม
นะปล่อยภรรยาอยู่บ้านคนเดียวเขาก็นั่งกดเลยสิมากกว่านั้นก็นั่งดูทีวีนะฮะดูเรื่องของนะฮะหนังเกาหลี
ๆค่ะ <chuckles>
ติด
อืม
ยำเลยนะครับนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับ
ค่ะ หรือไป outing ในที่ที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือไปไม่ถึง
สิ่งแวดล้อม ใช่
<laughs> อันนี้บังคับโดยตัวเลย
<laughs> ใช่ครับผม
นะ
ครับ
ค่ะวันนี้คุณหมอพูดชัดเจนนะคะสำหรับใครที่ติดโซเชียลมีเดียลองสังเกตตัวเองแอนเชื่อว่าหลายท่านค่ะพอไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียเหมือนเดิมนะจะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดหรือบางครั้งเนี่ยเวลาทำงานทานข้าวเล่นตลอดเวลาคือติดขนาดนั้นนะคะลองกลับมาให้เวลากับตัวเราเองบ้างห่างจากโซเชียลมีเดียบ้างเป็นของดีค่ะแต่ว่าต้องอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควรนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนตอนนี้ไปติดตามกันต่อกับพี่บัญชาค่ะ